ท่านผู้ชมครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้เป็นโบสถ์คริสต์นะครับ โบสถ์คริสต์ครับที่ แขวงสะหวันนะเขตครับหรือเมืองไกรสรพรหมวิหารครับ ก็ บรรยากาศด้านหน้าก็ ประมาณนี้ครับ เหมือนเป็นลานขายเครื่องขายอาหารเพราะปกติ ตรงแยกตรงนี้คือ ร้าน ค้าร้านขายที่มันเป็นตลาดเขาเรียกตลาดลาตีแต่ก่อนที่ยังไม่มีตลาดลาวเจริญสแควร์ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชม ด้านในครับ ของโบสถ์คริสต์ครับ บรรยากาศครับท่านผู้ชม พระแม่มารีหรือเปล่าเนี่ยปกติผมก็เป็นคน พุทธนะครับ แต่ก็อยาก ให้พามาชมดูด้านในครับ ของโบสถ์ สวยงามครับ ตรงนู้นน่าจะเป็นศาลาห้อง ทำการเขานะครับ ด้านหน้าครับมานี้ครับ ด้านในครับ บรรยากาศครับ จากพระอาจารย์ของ พระเป็นเจ้า ประมาณนี้นะครับ ก็บรรยากาศ คึกคื้มครับ ก็บรรยากาศ ภายในโบสถ์ครับ ของโบสถ์คริสต์ที่สะหวันนะเขตครับ ก็ไว้เราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ ก็ คลิปนี้ EP นี้ ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเผื่อจะได้ทำคลิป มาให้ชมให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆในเฟซในเพจใน YouTube หรือใน TikTok ได้ชมกันครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ